สวัสดีครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นหน้าจอนี้นะครับ อยู่ในบล็อก OKEX นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของ GameFi นะครับ GameFi ก็มีมานาคาร่าแซนนะครับบล็อกนะครับผมแล้วก็ ที่เพื่อนๆเห็นหน้าจอนะครับ ก็ขึ้นกันยกแผงยกกระดานเลยนะครับ แต่ตัวที่ยังไม่ไปไหนนะครับ ก็เราเห็นนะครับว่าตรงนี้แต่ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะดีหรือเปล่านะครับ SLP นะครับ SLP ถ้าผมดูตาม frame ของ6 เดือนนะครับ ดู time frame ของ1 เดือนนะครับ นั่นหมายความว่า 1 2 3 4 นะครับ ปกติแล้วนะครับ ส่วนมากแล้วถ้าเป็นช่วงนี้เหรียญที่เข้าใหม่นะครับเพื่อนๆ สมมติว่าเข้าใหม่นะครับ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดเป็นเทรนขาขึ้นทำแบบนี้แล้วก็ขึ้นต่อเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันลงแบบนี้ลงมาจาก 0.25 นะครับ แล้วก็มาตรงนี้อาจจะทำไส้ตรงนี้ก็ได้ด้วย robot แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ 0.055 แต่ราคาอยู่ที่ 0.06 0.05 0.06 มานิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆไปดู time frame เล็กนะครับ ไปดู time frame เล็กว่ามีโอกาสกลับตัวได้หรือไม่ แล้วก็เหรียญตัวนี้มันน่าเล่นหรือเปล่า จะเป็นลักษณะแบบไหน นี่ราคาล่าสุดตอนนี้เลยนะครับ time frame H4 นะครับ time frame H4 ผมมาดู 6 ชั่วโมงนะครับ 6 ชั่วโมงเป็นถุงเป็นท้องถุงหรือเปล่านะครับ เรามาดูนะครับว่าเหรียญตัวนี้นิสัยไม่ก็ดีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ กระชากขึ้นแล้วก็ตบลงนะครับผม แล้วเราก็มาดูต่อไปว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้หรือไม่นะครับ ลงหนักผมคิดว่ายากนะครับสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าขึ้นแรงเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับ แต่ถามว่าน่าลงทุนไหมเรื่องนี้เพื่อนๆต้องไปศึกษา หาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ เพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงผมไม่สามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆได้ ถ้าเกิดว่าเราจะจินตนาการไว้ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้ อาจจะใช้เวลาอีกนานหรือเปล่า หรืออาจจะตัดขึ้นแบบนี้ ก่อนหน้านี้ผมก็วาดกับชิบะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับชิบะผมวาดแบบนี้นะครับ แต่มันเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ทันทีเลยนะครับเพื่อนลุ้นต่อไปนะครับ ยิ่ง sideway นานนะครับ ก็จะยิ่งขึ้นแรง หรือจะขึ้นเป็นแบบนี้ หรือจะลงมาแบบนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ศึกษาต่อนะครับผมตอนนี้ SLP นะครับ ส่วนของ Binance ก็น่าจะมีนะครับเหรียญเกมตัวนี้นะครับ ผมก็มาฝากให้กับเพื่อนๆสั้น ๆ นะครับผม